เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเฉลยนะครับการ์ด Dragon Ball ของโอเดนย่านั่นเองโอเคถ้าพร้อมไปดูกันแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไปไปกันเลยการ์ดใบที่หนึ่งว้าวเป็นโงกุลกับกุริลินนั่นเองนะครับเป็น number ที่สี่สิบสองนั่นเองนะครับเจ๋งเลยการ์ดใบต่อไปเป็นตัวละครในกลุ่มของเรลิบอนนะครับการ์ดใบนี้ก็จะเป็น number ที่สี่สิบสามนั่นเองนะครับเจ๋งอยู่นะแต่เป็นการ์ดระดับ normal ไปกันต่อ นี่โอ้เป็นการ์ดระดับอ่าน่าจะ rare นะครับอ่าเป็นโงกุลนั่นเองนะการ์ดก็จะวิ่งวับวิ่งวับอย่างนี้แหละโคตรสวยมาการ์ดไปต่อไป ว้าวอันนี้ก็จะเป็นพ่อของอ่าแฟนโงกุลน่าจะใช่นะเป็นปีศาจวัวนะครับการ์ดใบนี้ก็เป็น number ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับการ์ดใบต่อไป อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าแก๊งของเรดริบบอนนะน่าจะใช่นะครับ number ที่สามสิบหกนั่นเองนะครับอ่าอย่างเท่อย่างเท่การ์ดใบสุดท้ายนะครับของซีรีส์ Dragon Ball ในโอเดนย่านะครับไป ว้าวเป็นท่านกาลินนั่นเองนะครับเป็นน้องเหมียวที่อยู่บนหอคอยกาลินนั่นเองนะครับการมาเฉลยก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ